สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง ดิฉันอาจารย์ฟางรายงานตัวค่ะ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของการกางมุ้งให้ศพ ทำไมถึงต้องกางมุ้งให้ศพ หากจะพูดถึงการกางมุ้ง ทุกคนจะเป็นที่รู้จักกันทั่ว ตามบ้านเรือนทั่วไป ก็พอจะมีให้เห็นอยู่บ้าง แต่พอนานวันมา คนรุ่นหลังมักจะรู้จักมุ้งลวดกันมากขึ้น การกางมุ้งให้กับผู้วายชน คนยุคนี้คงไม่เคยเห็น ดิฉันเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ในสมัยก่อนได้เล่าให้ฟังว่า การกางมุ้งให้ศพในสมัยปัจจุบัน อาจจะถูกมองว่าไม่จำเป็นแล้ว เพราะส่วนมากศพจะออกมาจากโรงพยาบาล ฉีดยากันบูดกันเน่ามาเรียบร้อย ใส่โลงศพมาพร้อมกันเลย มุ้งจึงไม่จำเป็นต้องกางอีกต่อไป นานวันเข้าก็เลยจางหายไป แต่ดิฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า คนในสมัยก่อนเขากางมุ้งให้ศพกันทำไม การกางมุ้งให้ศพถือได้ว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่คนในสมัยก่อนนิยมทำกัน เมื่อมีคนตายพวกญาติญาติจะยังไม่นำร่างผู้ตายใส่โลงศพ จะนำศพมาไว้ แล้วญาติจะนำมุ้งมากางให้คนตาย วิธีการกางมุ้งนั้นจะทำแตกต่างกันกับคนที่มีชีวิตอยู่พอสมควร กางมุ้งให้คนตายจะผูกหูมุ้งเพียงสองสาย เพียงให้มุ้งคร่อมร่างของคนตายเท่านั้น กางทะแยงมุมดูแล้วแปลกตา การกางมุ้งของคนปกติ คนที่มีชีวิตอยู่จะผูกหูมุ้งสี่สายเป็นอย่างน้อย ด้วยเหตุนี้เอง ผู้เฒ่าผู้แก่เห็นลูกหลานผูกหูมุ้งไม่ถึงสี่สาย มักจะบอกว่ากางมุ้งให้คนตายหรือ เป็นอัปมงคล เป็นลางไม่ดีนะลูก ดังนั้นการกางมุ้งให้กับศพที่ผูกหูมุ้งสองสาย เป็นสื่อการสอนธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นการเปรียบเปรยถึงการเลือกทางทำความดี และความชั่วที่นักปราชญ์สมัยก่อนต้องการนำเสนอให้คนทำดี การที่จะออกจากความทุกข์ยากได้จะต้องทำเอง ท่านต้องการจะสอนเรื่องบุญกับบาป คำว่าบุญ การกระทำความดี ภาษาบาลีที่ใช้คำว่า ปุญญะ แปลว่า เครื่องชำระจิตใจให้สะอาด บริสุทธิ์ การชำระจิตใจให้สะอาดจากสิ่งไม่ดี มีความเต็ม มีความสุข ทำดีแล้วมีผล คือความสุข บุญเป็นชื่อของความสุข ส่วนคำว่าบาป การกระทำความชั่ว ภาษาบาลีใช้คำว่า ปาปัง แปลว่า สิ่งที่ทำให้จิตใจมีคุณภาพต่ำลง สิ่งที่ทำแล้วเป็นบาปเป็นความชั่ว เป็นสิ่งที่คนไม่ควรกระทำ ไม่ว่าด้วยทางกาย วาจาและใจ เพราะเป็นสิ่งที่จะนำพาความทุกข์มาสู่ตนและคนอื่น เราก็จะเห็นได้ว่า หากใครต้องการบุญ จะต้องรู้ว่าอะไรเป็นบุญ จะได้ไม่เสียโอกาสที่จะได้บุญ เพราะทำบุญไม่เป็น อย่าเชื่อตามกันมาโดยไม่รู้ว่าอะไรเป็นบุญ มีความฉลาด รู้สิ่งดีไม่ดี ความดีเป็นสิ่งชำระใจให้บริสุทธิ์ เมื่อใจดี กิริยาอาการก็ดีตามไปด้วย นอกจากนี้เมื่อสิ้นลมหายใจแล้ว ก็จะมีบุญกับบาปสองอย่างนี่แหละ ที่จะพาดวงวิญญาณของเราให้ไปเกิดใหม่